สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม The Warriors กันนะครับ เกมนี้ก็จะดำเนินเนื้อเรื่องตามภาพยนตร์เรื่อง The Warriors โดยจะมุ่งเน้นไปที่แก๊งข้างถนนที่เกาะ Coney Island The Warriors ที่ว่านี้ก็คือแก๊งแก๊งหนึ่งที่มีผู้นำที่มีชื่อว่า Cleon เมื่อ เก้าสิบ วันก่อนการประชุม Warriors ได้เพิ่มชื่อเสียงของแก๊งด้วยการเผชิญหน้ากับแก๊งโอรานกลุ่มเล็กๆ กำจัดศัตรูของเหล่า Destroyer ฉีดพ่นสเปรย์บนรถไฟ ท้าตีท้าต่อยกับแก๊งต่างๆไปทั่ว ในขณะเดียวกันนั้นไซรัสผู้นำของ Gramercy Riffs วางแผนการประชุมเพื่อรวบรวมแก๊งทุกแก๊งให้เป็นหนึ่งเดียว ในคืนวันประชุม ชาวแก๊งต่างๆ มารวมตัวกันในแวนคอร์ตแลนด์พาร์ค ไซรัสเสนอให้ฝูงชนที่ชุมนุมกันอยู่ ให้พักรบกันอย่างถาวรทั่วเมือง เพื่อให้ชาวแก๊งทุกคนสามารถควบคุมเมืองนี้ได้ ทุกคนดูเหมือนจะเปิดกว้างเห็นด้วยสำหรับความคิดเช่นนี้ แต่ว่าลูเทอร์ผู้นำของพวกโรกกลับใช้ปืนยิงไซรัสตกลงมาตายคาที่ การฆาตกรรมครั้งนี้ทำให้แก๊งที่รวมตัวกันทั้งหมดต่างโกรธแค้น ลูเทอร์ปรักปรำแก๊งวอริโอว่าเป็นฆาตกร แก๊งลิฟจึงล้อมวงเอาไว้และเริ่มลงมือทุบตีครีออนอย่างโหดเหี้ยม เมื่อผู้หลบหนีทุกคนหลบหนีออกมาได้อย่างสะบักสะบอม จนไม่รู้ว่าแก๊งนี้หนีขึ้นมาได้กี่คน และก็ไม่ทราบชะตากรรมของครีออนหัวหน้าแก๊ง สวอนจึงรับหน้าที่ดูแลกลุ่มนี้ต่อไป การเสียชีวิตของไซรัสสร้างความโกรธแค้นและความตกใจไปทั่วนิวยอร์กซิตี้ ริฟที่คิดว่าแก๊งวอริโอเป็นฆาตกรในเรื่องนี้ พวกแก๊งต่างโกรธแค้นกับการสังหารหัวหน้าใหญ่ของพวกเขา จึงตัดสินใจที่จะกำจัดแก๊งวอริโอให้หมดไปจากเมือง
In the big city,
ซึ่งทางดีเจ
all you street people around here for the action?
ก็ได้ประกาศ ว่าแก๊งวอริโอเป็นฆาตกรในการฆ่าไซ
I've been asked to relay a request from the Gramercy Riffs.
รัส เป็นแก๊งเทอร์บอนแอสที่เห็นแก๊งวอริโอจึงขับรถบัสไล่ตาม แต่ทั้งหมดก็วิ่งหนีรอดมาได้ สมาชิกแก๊งที่เหลือของวอริโอก็หลบหนีไปที่สถานีรถไฟใต้ดิน แล้วก็ขึ้นรถไฟไปได้สำเร็จ แต่ในระหว่างการเดินทางไปยังเกาะโคนี่นั้น ได้เกิดเพลิงไหม้ทำให้รถไฟขบวนนี้ต้องหยุดลง เหล่าวอริโอทั้งหลายจึงถูกบังคับให้ลงจากขบวนรถไฟไปโดยปริยาย เมื่อเดินกันต่อมาทั้งหมดก็พบกับแก๊งโอรานเป็นแก๊งสวะที่อยู่นอกสายตา สวอนจึงเข้าไปพูดจาไกล่เกลี่ยไม่อยากมีเรื่องกับแก๊งนี้ จนซาลี่ยินยอมให้พวกเขาเดินผ่านทางไป โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าเมอร์ ซี่แฟนสาวของเขาก็มาเยาะเย้ยถากถางเอาซะนี่แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
Those vests are really nice. Give me one. Come on, I just want one.
ครับ
You can get another one, man.
สิ่งนี้ทำให้เมอร์ซี่ติดตามแก๊งวอริเออร์เพื่อหลีกหนีชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายของเธอกับแก๊งโอราน ในทรี
Well, maybe I'm looking for some real action.
มอง เมื่อแก๊งโอรานมาตามทวงผู้หญิงคืน วอริโอจึงหันเหความสนใจของแก๊งโอรานโดยการใช้ค็อกเทลโมโลตอฟระเบิดรถยนต์ที่อยู่ใกล้ๆ จากนั้นก็วิ่งหนีไป สวอนและสหายวอริโอทั้งหลายเดินทางมาถึงถนนสาย เก้าสิบหก ในบรอดเวย์แมนฮัตตัน ซึ่งก็โดนตำรวจไล่ตาม ทุกคนจึงต้องวิ่งหนีตำรวจทำให้ทั้งหมดแยกย้ายกัน วอริโอสามคน แรมแบรนด์ วอร์มิน และโคชเซ่หนีขึ้นรถไฟไปยังยูเนียนสแควร์ เมอร์ซี่และฟ็อกหนีไปด้วยกัน แต่ว่าตำรวจก็กระโจนออกมาจากหลังเสาปล้ำกับฟ็อกจนล้มลง ฟ็อกตะโกนให้เมอร์ซี่หนีไปซะ ซึ่งเธอก็ทำตามอย่างไม่เต็มใจนัก ก่อนที่ฟ็อกจะถูกตำรวจผลักตกลงไปที่รางรถไฟ ขณะที่รถไฟกำลังวิ่งเข้ามา อาร์ ไอ พี ฟ็อก ขณะเดียวกันหนุ่มอีกสี่คน สวอน อาแจ็ค สโนว์ และข้าวบอย ก็หนีออกจากสถานีมาโผล่ที่ถนนริเวอร์ไซด์ ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่ตั้งของแก๊งเบสบอลฟิว รี่
Maybe we better take off.
วอริโอทั้งสี่ถูกไล่ล่าไปที่ริเวอร์ไซด์พาร์ค โดยสมาชิกติดอาวุธ แปด คนของเบสบอลฟิวรี่ เกิดการต่อสู้ขึ้น วอริโอเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ หลังจากการต่อสู้ อาแจ็คสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในสวนสาธารณะ ในขณะที่คนอื่นๆ แค่มองผ่านไป อาแจ็คเข้าไปม่อสาว ทั้งๆที่คนอื่นๆก็พยายามบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับหล่อนเลย เขาก้าวร้าวทางเพศต่อเธอ อย่างไรก็ตาม ผู้หญิงคนนี้ถูกเปิดเผยว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงนอกเครื่องแบบ อาแจ็คเสียท่าถูกใส่กุญแจมือ จากนั้นก็ถูกตำรวจที่ซุ่มอยู่จับตัวเอาไว้ได้ ในขณะเดียวกันที่ยูเนียนสแควร์ เรมแบรนด์ วอร์มิน และโคชิเซ่กำลังถูกล่อลวงโดยแก๊งริซซี่ที่เป็นหญิงล้วน อย่างไรก็ตาม การยั่วยวนนี้กลับกลายเป็นสิ่งล่อใจ แม้ว่าพวกริซซี่จะพยายามฆ่าทั้งสามคน แต่ทั้งสามก็หลบหนีไปได้ในที่สุด ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงเรียนรู้ความจริงที่ว่า ชาวแก๊งทุกๆคนเชื่อว่าแก๊งวอริโอเป็นฆาตกรฆ่าไซรัส
Think we shot Cyrus.
เมื่อกลับมาที่สถานีสาย เก้าสิบหก สวอนก็มาเจอกับเมอร์ซี่ ระหว่างที่พวกเขามาถึงยูเนียนสแควร์เมื่อทราบแล้วว่าพวกเขากำลังถูกพวกพังสะกดรอยตาม ทั้งคู่ก็กลับมารวมตัวกันกับแก๊ง Warrior คนอื่นๆ และเอาชนะพวกพังลงได้ ต่อมาริฟได้ไปสืบหาข้อมูลจากสมาชิกแก๊งหนึ่งที่ไม่รู้จักชื่อ ซึ่งเข้าร่วมการประชุมนั้นด้วย ชายคนหนึ่งเป็นพยานว่าเห็นลูเทอร์ยิงปืนฆ่าไซรัส เมื่อมาถึงเวลาเช้าวันใหม่ ในที่สุดแก๊ง Warrior ก็กลับมาถึงบ้าน ซึ่งที่นี่พวก Rogue ก็กำลังรอพวกเขาอยู่เลย ทั้งหมดจึงเผชิญหน้ากัน ลูเทอร์ที่ไม่ได้ยอมสำนึกผิดเหี้ยอะไรเลย ยอมรับว่าตัวเองเป็นฆาตกรที่ยิงไซรัสเอง จากนั้นสวอนก็ขอ duel กับลูเทอร์ตัวต่อตัว เมื่อรู้ตัวว่าลูเทอร์สู้ไม่ได้ เขาจึงควักปืนออกมา พร้อมที่จะฆ่า Warrior ทุกๆคน แต่สวอนก็ขว้างมีดไปที่แขนของลูเทอร์ ซึ่งก็ทำให้อาวุธของเขาถูกปลดออก ริฟมาถึงและเผชิญหน้ากับคนร้าย ซึ่งตอนนี้ความจริงก็ถูกเปิดเผยแล้วว่า คนร้ายตัวจริงที่เป็นฆาตกรฆ่าไซรัสก็คือลูเทอร์ นั่นแหละครับ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ในที่สุดก็ปลดปล่อยผู้ต้องสงสัยอย่าง Warrior คืนความบริสุทธิ์ให้กับแก๊ง คนร้ายตัวจริงโดนจับ ริฟก็ปล่อยให้แก๊ง Warrior เดินกลับบ้านก่อนที่จะหันไปหาลูเทอร์ และก็แก๊ง Rogue ก่อนที่จะตื้บพวกเขาอย่างไร้สติ และอาจจะโดนฆ่าตายก็เป็นได้
The big alert has been called off.
ดีเจก็ประกาศว่าการตามล่า ของแก๊ง Warrior ได้
It turns out that the early reports were wrong.
ถูกยกเลิกลงแล้ว แล้วก็ขอโทษ Warrior สำหรับสถานการณ์ที่เกิด
All wrong. Now for that group out there that had such a hard time getting home.
ขึ้นนี้ด้วย หลังจากนั้นสวอนและเมอร์ซี่ก็ได้เริ่มสร้างความสัมพันธ์กัน แก๊ง Warrior ปลอดภัยแล้วและกลับบ้านได้ ทั้งหมดเดินบนชายหาด จากนั้น end credit ก็เริ่มขึ้น พร้อมกับเพลง In the City ที่ติดลิขสิทธิ์ เพลงเพราะนะครับ ลองไปหามาฟังกัน ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ สวัสดีครับ